โอเคครับผมตอนนี้อยู่ในช่อง
มาเฮ้ยมาปล้นกับกู
Top Master Gamer นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน
เดอร์เกมเมอร์นะครับ
Roblox กับไอ้ก้านะครับ <laughs> ไอ้ก้าเมื่อกี้มึงพูดใหม่ดิกลับเนื้อกลับตัวพูดใหม่ดิ
มึงกลับเนื้อกลับตัวมาเป็นโจรเถอะท็อปเชื่อกู
<laughs> มันบอกให้ผมกลับเนื้อกลับตัวเป็นโจร เขาไม่ได้กลับเนื้อกลับตัวเป็นตำรวจไอ้เหี้ยนี่เอาแล้วกูออกไงวะเนี่ย
คนเขาไม่แต่คนดีไม่เหรอวะ
มึงเพ้อละ
มึง
เฮ้ยแล้วกูจะออกไงเนี่ยกูออกไม่เป็น
ตอนนี้มาหามึงละไม่ต้องมึงปากดี
อ๋อ เฮ้ยหยุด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 นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
มึงอะมอบมึงอะมอบ
หมอบพ่อ
มึงอะมอบมึงอะมอบ
หยุดหยุด
หยุดนี่คือการจับ
เราขอจับ
หยุดนี่คือการปล้นหยุด
เราขอจับคุณข้อหาเย็ดกะหรี่ไม่ยอมจ่ายตังค์
หยุด
ไป
มึงหยุดมึงหยุดมึงหยุดนี่คือไปหยุดเอาไม่ใช่ หยุดม็อบม็อบ
หมอบพ่อมึงไม่หมอบไอ้เชี่ยโคโน่ไอ้สัตว์
โคโน่ โค โน่ทำไม
ไอ้เหี้ยนี่โอ้ เล่นโคโน่ เช็ดแม่งดูว่า Free Fire
โคโน่เฮีย
ไม่เป็นไรกูเกิดใหม่ได้เรื่อยๆกู spawn ใหม่
ฮะบอลใหม่กูไม่มึงเดิน
มึง
ห้าไม่เกิดคนจุดสินะมึงห้าเกิดนี้ดีกว่า
หยุดหยุดเออกูเป็นพวกมึงก็ได้เฮ้ยมึงก็หยุดดิสัตว์
มึงก็เปลี่ยนเป็นโจรดิ
เปลี่ยนยังไงกูเปลี่ยนไม่เป็นมึงก็รู้ว่ากูเล่นไม่เป็นไอ้สัตว์
มึงเห็นไหมมึงเห็นไหมไอ้ตรงสีมีรูปคนยืนน่ะแล้วก็มีสีฟ้ากับสีเหลือง
เออ
ขั้นกันอยู่อ่ะ นั่นแหละมึงกดออกไปแล้วกะเป็นโจรแทน
เฮ้ย มึงตาบอดสีเปล่ามันสีส้มนะ
เอาเฮ้ยมึงเถียงกูทำไม มึงเถียงกูทำไม
อ่ะ เป็นตัวแล้วอ่ะเนี่ย
มึงเถียงกู
แล้วกูอยู่ที่ไหนเนี่ย
มึงเข้ามา มึงออกมาจากคุกดิถูกไปรับ
นั่งแดกข้าวดีกว่านี่นั่งชิวๆ
โอ้ยคุยแดกข้าวไม่ต้องแดกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกระเพราหมูทอดกรอบ
เฮ้ย มึงเกรงใจหัวกูบ้างไอ้สัตว์เพิ่งไปบวชพระมา
บอกเลย กูตบเลยเดี๋ยวกูตบเลย เอามาดิไอ้โล้น ไอ้ที่นี่มันพี่วินนี่หว่าพี่วิน ไปโอ้มึงรวยว่ะท็อปแต่งตัวโคตรรวยว่ะ
ไม่เป็นไรมึงไม่ต้องบอกคุณรู้ตัว ไป ไป
ไป
ไป ไอ้เชี่ยล็อกรถอีกไอ้สัตว์
เสือก
มึงเอารถมาให้กูบ้างดิ
ไป รถคันนี้ซื้อเอาครับ
เออเนี่ยคันนี้แหละนี่
โอ้ย
ไม่เอา
เ
กูนั่งรถถูกๆไม่ได้มันระคายตูด
อ็ด อ๋อ กูขับไปช้าให้อะ ไปละ
เฮ้ย
มารัดกูอีกแล้วไอ้เหี้ย
ขับรถถูกๆไม่ได้มันระคายตูดนี่
มา ฮะ
ไอ้เหี้ย
รถตีไอ้สัตว์ของมึงอ่ะ
ต้องแบบนั่งพวกแบบ GTO GTR แม็กมัดแต่งอะไรอย่างเงี้ยแบบ
นี่โอ้ไอ้ควายไอ้นี่ปกติ
แลม โบ
นี่มึงปกติ
อะไรนะ
เห็นหมากูไหม นี่มันบูปกติ
บูกติ พิกบูชัดๆไอ้สัตว์
วันนี้พาไป
เอ้ยมึงสอบใบขับขี่มาก่อนดิ
เนี่ยรถกูขับไปน้ำได้อะ
ขับ มึงขับเหี้ยอะไรเนี่ยไปสอบใบขับขี่ก่อน
ขึ้นมาดิไอ้
พากูไปปล้นดิอยากปล้น
อยากปล้นเหรอได้ปล้นที่ไหนดีครับพ่อหนุ่ม
ธนาคารเลย ปล้นก็ต้องไปธนาคารดิ
ธนาคารให้เปิดแต่
ได้ไปไหนอ่ะ
พามึงไปตายมั้งไอ้สัตว์
นี่ผมเล่นผมไม่เคยเล่น Roblox เลยนะผมเล่นไม่เป็นเลยอะ Roblox ก็เป็นการฝึกเอ้ย
ดิบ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 
นี่ธนาคารจะบอกว่าไม่รู้ แล้วกูไม่มีเหี้ยอะไรเลยไม่มีอาวุธที่กูเล่นเลย
ไป ไม่ไปซื้อเลยควายบอกละ5 ล้านพัน
ไอ้เหี้ยล็อกรถด้วยไอ้เหี้ยนี่รอบคอบ เอ้ยเอ้า
มึงขโมยไม่ได้หรอกไอ้ควาย อะไรทำไม่ได้สินะเดี๋ยวกูรับ
ไปแล้วไปแล้ว
ลองมารับละ
เพลง ไอ้ก้ามึงอยู่ไหนเนี่ย เอาตังค์มาให้กูดิ
ไปซื้อเอาไปซื้อลูกอมนะกูให้เอาไปซื้อลูกอมนะ
เอาหนึ่ง เอามา5 ล้าน
วันนี้ นี่ให้เดี๋ยวกูให้5 บาท
สภาพมึงนี่มีตังค์นะ
ซื้อไม่ได้ว่ะเอ้ยทิ้งไม่ได้ว่ะโทษทีไปเสียเวลา ความพ้นเองฝ่าได้เป็นพันแม่งแทนที่จะได้เป็นล้านแม่งได้เป็นพันไอ้สัส
มึงวิ่งนำกูไปสิ
วางระเบิดตรงนี้ก่อน
อะไรเนี่ย
ออกรับไป
ไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวระเบิดไอ้เหี้ย ต้นตีนเถอะกูวิ่งผ่าน easy มาก
เดินไปต่างกันเลยกูเลย
เออ
อ้าวระเบิดใส่หน้าบุ้มนะบุ้มนะ ไอ้ที่หมานี่เป็นอะไรวะหมา
มึงยืนแอคอะไรนักหนาวะฮะ ยืนแอคอะไรนักหนา
กูมองให้ มองให้ครับ ไม่พอใจเดี๋ยวกูมาให้
เอื้อกูตาย ยอด แล้วกูมาอยู่ที่ไหนเนี่ย
เกิดไม่เลย อยู่ที่ฐานโจร
โอ้โหฐานแต่ละฐานนี่ รถมาดิ ที่อะไร300 Robux กูไม่เติมอ่ะ
อะไร
ก็ดูตังค์ไหนไว้ก้า
เจออยู่ครับ
ดูตังค์ไหนวะ
กดแท็บดีมันจะมีแท็บเป็นชื่อให้ดูอยู่เหรอ
ตังค์โอ้โห โอ้โหกูมีอยู่200
จนเกิน
แล้วฐานโจรเนี่ยมาตั้งโดดเด่อะไรอยู่อย่างงี้วะเนี่ยฮะ
ฐานโจรเล็กไอ้สัตว์ฐานโจรใหญ่
มึงมารับกูดิ
ทำไมคนประเทศของกูต้องรับไก่วะเดี๋ยวไปรับคนนึง
นี่ก็เป็นมือขวาผมเองนะฮะเป็นขี้ข้าวผมเองเออ ถ้าเสียงผมเบาก็ขออภัยนะครับพอดี
อยู่ไหนอะขยะ
ก็ไม่ไปอ้าว
พอดีบ้าน พอดีไม้ระเบิดครับแถวบ้าน
กูได้50ละ 50 บาทมาแบบฟรีๆ250แล้ว
อยู่ไหนวะ มึงไหนวะกูอยู่ฐานโจรใหญ่ปะเนี่ย
เนี่ยกูยังมองเห็นฐานโจรใหญ่อยู่เลยนี่มันภูเขาไฟฟูจินี่หว่า หรือเปล่า
กูรู้แล้วมึงฐานโจรใหญ่กูกำลังมารับ
พูดโคตรสนเจนเลย
มึงเสินเหยินเสินเหยิน
กูต้องถามมึงว่ามึงอยู่ไหน ไม่ใช่มึงถามกู
กูว่ากำลังไปหามึง กำลังบิด300ไปหามึงอยู่รถ400ไปหามึงอยู่ข้ามทวีปข้ามดินแดน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กูนั่งรถแบบ200ไม่ได้อะกูต้องนั่งรถแบบมากสุดแบบ
รถกูคว่ำไล่สัตว์
เบาๆที่สุดคือ100,000อะ นั่ง200แล้วมันระคายตูดมันนั่งไปด้วยเกาตูดไปด้วย
อ้าวสงสัยต้องใช้คันนี้สินะ
แล้วใครมันเข้าดิสมาวะ
สงสัยใช้คันนี้สินะ
เฮ้ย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 รอกูด้วยรอกูด้วยรอกูด้วย
ไม่ทำ ราคาถูก อ้าวไอ้สัตว์แล้วมึงไปอยู่ไรนู่น มารับละ
เกาตูดแป๊บนึงเดี๋ยวดูดิใครเข้าดิสมา
ไอ้แก่ไอ้แก่
โคตรเลยสัตว์
คนแปลกหน้าเข้าดิสมา
แก่แม่มึงอะ แก่แม่แม่แก่
ตอนนี้พี่ภูเข้าดิสมาแล้วนะครับ ผมก็เลยต้องมาเล่น Roblox กับไอ้ก้าก็คือทำคลิปอยู่ตอนนี้ทำคลิปอยู่
ทำอะไรทำคลิปกันเหรอ
เออ
อ๋อ
โอ้ไอ้เหี้ยมึงขับรถเป็นไหมวะเนี่ยฮะ
รถเป็นเบรดไอ้สัตว์ <laughs> เบรดเลยเหี้ย รถมันบั๊กไอ้สัตว์รถบั๊ก
หรือว่าเบเบ
รถรถเบรกรถมันหมุนเนี่ย
เออหมุนไอ้เหี้ยหมุนเป็นเบรดเลย
ขับรถอะไรของมึงเนี่ย
เออสั่งครั้ง <laughs> ทั้งชื่อมันตำรวจสั่งครั้ง เออพาไปปล้นเอ้า
กล้าสังคัง
มึงไงไอ้แก่ควาย
เดี๋ยว
กล้าไปสังคังอะ
ไอ้งอก มึงเปล่าไอ้แก่
แก่แม่มึง
อย่า โอ้ยโอ้ยไปช็อตเลย อ่ะตาย
แก่แม่มึง
ตัว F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  ไอ้แก่ตัว F
เซฟไม่ละมึง เก็บยังไงเนี่ย
เป็นไรเนี่ยกล้า
เก็บยังไงวะไอ้ก้า
ที่ฟันทอง
กดตัว F ปล่อยกด
เดี๋ยวมึงไงฟันทอง
F ปล่อยกด F ปล่อยปล่อยกระจกปล่อยกระจก
ไอ้ที่นี่ไม่สอนเหี้ยอะไรกูเลยปากมาเล่น
ไอ้ควายกดตัว F ปล่อยกระจก
อ๋อเอฟ
ไอ้แก
เก็บเพชรยังไงวะเนี่ย
เหี้ยฟันทองพูดมากใช่ปะ
มึงเข้ามามึงก็ด่าอะไรเนี่ยด่ากู ไอ้
เราก็นั่งอยู่เฉยๆนี่แหละเอ้า
แก่เขาจะแดง
โอ้กูตาย
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยทำ
อีกแล้วไอ้ห่า
ไอ้เหี้ยทำคลิปอยู่แล้วกวนตีนที่ฝ่ายแล้วมึงเนี่ย
ไอ้เหี้ยท็อปแม่งโวยโง่ไอ้เหี้ยเลยเขาเลเซอร์
นี่กูขับรถคันนี้เลยเอาขับไม่ได้เหรอวะ
โวยโคตรชอบเลยเลเซอร์ก็มีให้ดูเสียงเดินเข้าไปหาไอ้เหี้ย
กูเก่งไง
ปฏิเสธครับมันปฏิเสธ เก่งกว่าไอ้แก่
เฮ้ยอย่าไปบอกเขาดิ
ไอ้ตู้อะ
อะไร กูไม่เล่น Roblox ไอ้โง่
เก่งกว่าไอ้ตู้อีก เอาแล้วใครบอกแล้วใครชวนมึงเล่นไอ้โง่
<laughs>
มาว่ากูเล่นกากกูไอ้เหี้ย กูยังไม่ทันได้เล่น Roblox เลยไอ้ควาย
ไอ้ก้าเร็วมารับกูดิกูว่ายน้ำเล่นอยู่เนี่ย
กูเดาของตอนไหนไว้แกกูได้ท็อป
อะไร
มึงอย่ามาตอแหลไอ้เหี้ยกูได้ยิน
มึงออกตัวมึงเถอะไอ้สัตว์คนที่แก่กว่ากูคือมึง ไอ้เหี้ยมึนชิบหายเลย กูเกิดกรกฎาคมเกิดพฤษภามึงเอออะไรนะฮะ
เงินเฮียไม่ใช่ลิง ไอ้โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยกูไม่ตายเอาเก่งเก่งเกิน
เบื่อน้ำลายกล้าวะ
มึงหยุดเพ้อแล้วมารับกูได้แล้วไอ้ก้า
เบื่อน้ำลายกล้าวะ
ตายละ เบื่อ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 เส้นผมขาวๆว่ะ
<laughs>
เบื่อเส้นผมเขาผมงอกดิเฮีย
ชอบฐานเล็กฐานใหญ่โอ้ยควายฐานใหญ่อีกแล้วห้องไต
ทำไมกูเก่งไงเออกูมาฐานใหญ่ได้กูเก่ง
ไอ้เหี้ยกระจอก
เอ้ยเงี้ยต่อ
ไม่สอนกูเล่นไม่สอน
<laughs> ไอ้ ไอ้
กูเล่นแล้วเสือกเสอะพามาเล่น
มันนี่
โคตร
มัน
โคตรเชี่ยเลยมึงนี่ตามน้ำใครได้มึง ก็ตามอะ
ทำไมวะพี่ ทำไมวะไอ้แก่
มึงใครได้มึงตามน้ำหมดเลย
ไอ้เหี้ย
เอาไอ้สัตว์กูอย่างน้อยกูไม่กูยัง
รู้ว่ากูเล่นไม่เป็นแต่ชวนแต่เสือกสะเอะมาชวนกูเล่นไอ้สัตว์
อ้า
ไอ้เหี้ย เฮ้ย
ดิ่งลงน้ำ
มึงสอบไปกับพี่เหอะกล้าเชื่อกู มึงขับอย่างเงี้ยมึงขับไปถึงหน้าปากซอยหรอก
ตายก่อนเลย
เออ
เอ้ยมึงอะไปใส่แว่นบ้างนะไอ้สัตว์เดินเข้าเลเซอร์อะ
รถเหี้ยอะไรขับบนทะเลทราย
ใส่แว่นบ้างนะ เอารถมันแรงอะ ถนนมีกูไม่ขับไอ้สัตว์
รถ รถอะไร รถเลยนะก้า
รถมันแรง
โตโยต้าเปล่าวะเนี่ยฮะโตโยต้าเก๋เปล่า
เออปกติครับ
โตโยต้า
ปกติครับโทษที
โตโยต้าเปล่า
รถเหี้ยอะไรมีไฟเป็นจรวดเลย
วีออสไอวีออสอะ
รถโนเกียไอ้สัตว์รถโน
นี่รถหรือจรวดฮะ
รถ
มึงก็พูด
รถโนเกีย รถมึงโทรศัพท์เลย
อ๋อฮะ
รถนี่ มันรถ Intel นี่หว่า
อินเทลที่อะไร
เอ้าไม่รู้จักเหรอ Intel อ่ะ
รถอินเดีย รถอินเดีย
อ่ะขึ้นเร็ว
คนอินเดีย คนอินเดียเป็นคนผลิต
ปล้นรถแม่งเลย
ขึ้นมาครับขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา
อ่ะขึ้นละขึ้นละขึ้นละ
ไปไปดีกว่า
ไอ้คนระเบิดสักหน่อยคนระเบิดสักหน่อย
อ่ะกดระเบิดอ่ะ
ระวังเลเซอร์ล่างนะ ระวังเลเซอร์ล่างก็พอไอ้ท็อป
เออบอกกูก่อนดิ
ปล้นมึงต้องไปปล้นอะไรก็ได้อะปล้นไปปล้นอะไรก็ได้เอ้ยระวังเลเซอร์ไอ้ควายบุกทำไมเอาเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยมึงก็ไม่บอกกูไอ้เหี้ยกูอะไรวะขาวๆขาวๆกูเหยียบแม่งเลย
กูบอกระวังเลเซอร์ เลเซอร์อะสีแดง มึงเห็นไหมขาวๆกูบอกอยู่
ไปดีกว่า
โอ้ควายแม่งบักห้องตายแม่งเกิด
โอเคครับเดี๋ยว part นี้ผมตัดไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมขอไปเล่นขอไปหัดเล่นก่อนแล้ว part หน้าผมจะเก่งขึ้นครับโอเคเจอใหม่ part หน้า
แล้วกูจะออกยังไงไอ้ท็อปมึงทิ้ง
โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยไปละจ้าเจอกัน
จ้าคามุยคามาอี้
ขามุย